สวัสดีครับพี่ๆพบกับผมม่อนสุภกรในช่องม่อนคลาสสิกนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องพระอีกเช่นเดิมนะครับ ขอเท้าความก่อนว่า มีวันก่อนนะครับวันก่อนผมได้ไปดูรายการย้อนหลังนะครับเป็นรายการเปิดบันทึกตำนานนะครับเป็นรายการที่ ไปสัมภาษณ์พระเกจิในยุคก่อนแล้วเขานำเทปมานะครับแล้วผมได้ไปเปิดดูพระองค์นี้ครับพระมงคลวิสุทธิ์หรือครูบาดวงดีวัดท่าจำปีนะครับ ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับท่านเป็นศิษย์ ครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับผมดูรายการนั้นนะครับรู้สึกประทับใจมากคือท่านอายุยืนมากถึง104 ปีนะครับก่อนที่ท่านจะมรณภาพแล้วข้อมูลที่ผมไปสืบค้นมาก็คือท่านเกิดเมื่อวันที่ 24 เมษายน 2449 ถึงวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2553 ครับ อายุท่าน 104 ปี ในรายการได้สัมภาษณ์ท่านว่า ขอ รู้เกี่ยวกับเรื่องราวของครูบาศรีวิชัยนะครับท่านก็กล่าวว่าท่านได้ไปอยู่กับครูบาเจ้าศรีวิชัยตั้งแต่อายุ 13 ปี จนถึงอายุ 35 ปีจนครูบาเจ้าศรีวิชัยถึงแก่การมรณะก็เลยได้ย้ายกลับมาที่วัดท่าจำปีที่บ้านเกิดของท่านครับผมก็เลย เลยลองไปค้นดูดีกว่าเผื่อจะมี วัตถุมงคลท่านสะสมอยู่อะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าผมดูแล้วพระสายนี้น่าจะเมตตามากเลยทีเดียวเพราะว่าดูจากลักษณะท่าทางของที่ท่านพูดนะครับแล้วก็ผมเชื่อเหลือเกินว่าระยะเวลาจาก 13 ปีถึง 35 ปีท่านต้องได้เรียนวิชากับครูบาศรีวิชัยไม่มากก็น้อยนะครับไม่มากก็น้อย และก็ได้มาเจอนะครับวัตถุมงคลก็เหลืออยู่แค่3องค์นะครับ3องค์แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นที่เก็บน่าจะสวยนะครับก็เลยนำมาชมให้ชมวันนี้นะครับเป็นครูบาดวงดีวัดท่าจำปีนะครับ ก็จังหวัดเชียงใหม่มีอยู่3ชิ้นนะครับก็จะนำมาให้พี่ๆได้ชมกันในที่ผมเก็บไว้นะครับมาดูมาเริ่มกันเลยครับผม ก็ตามที่ผมได้กล่าวไว้ขั้นต้นแล้วนะครับว่า ผมได้ดูรายการเปิดบันทึกตำนานขออนุญาตเอ่ยนามเลยนะครับว่าท่านได้ไปสัมภาษณ์ครูบาดวงดีวัดท่าจำปีนะครับ โอ้ถือได้ว่าเป็นศิษย์เอกของท่านครูบาเจ้าศรีวิชัยเลยก็ว่าได้นะครับส่วนสำหรับประวัติของท่านนะครับท่านก็คือสมณศักดิ์สุดท้ายที่ท่านได้รับก็คือพระมงคลวิสุทธิ์ หรือครูบาดวงดีนะครับ หลวงปู่ครูบาดวงดีนั้นเดิมท่านชื่อดวงดีสุทธิเลิศนะครับเกิดเมื่อวันที่ 24 เมษายน 2449 ปีมะเมีย บิดาชื่อนายอูบ สุทธิเลิศมารดาชื่อนางจันสุทธิเลิศนะครับ อยู่ที่ตำบลสโตกอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็ประวัติของท่านคือท่านมรณภาพเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2553 เวลา 6:40 น.ที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ สิริอายุ 104 ปี 83 พรรษานะครับ ตามที่ผมได้เกริ่นไว้ขั้นต้นก็คือท่านได้อยู่รับใช้ครูบาเจ้าศรีวิชัยที่วัดพระสิงห์ตั้งแต่อายุ 13 ปีนะครับ 13 ปี จนถึงอายุ 35 ปี จนครูบาเจ้าศรีวิชัยมรณภาพนะครับ ท่านจึงได้กลับไปที่วัดท่าจำปีที่เป็นบ้านเกิดของท่านนะครับ แล้วก็ได้บูรณะเสนาสนะต่างๆนะครับ ในรายการผมอยากให้ทุกท่านย้อนกลับไปดูนะครับ ถ้าท่านได้ดูท่านจะรู้ว่าท่านอาจจะสัมผัสได้แหละว่ามีความเมตตามากซะเหลือเกิน ลักษณะกิริยาท่านอาการท่าทางการให้พรแม้แต่การพูดของท่านนะครับ มีเมตตาจริงๆนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้จะพรรณนายังไงนะครับ จนผมได้ขึ้นไปที่ห้องพระของผมนะครับ แล้วก็ได้ไปค้นดูนะครับ เอ๊ะจะมีไหมนะเหมือนคุ้นๆนะครับปรากฏว่ามีจริงๆนะครับ อาจจะไม่ใช่รุ่นหลักๆ แต่ก็มีนะครับก็ถือว่าก็ได้นำมาให้ชมกันวันนี้นะครับ จะเริ่มที่เป็นพระผงท่านก่อนเลยนะครับ อันนี้เป็นพระผงเกศางิ้วดำหลวงปู่ดวงดีนะครับ ก็คือครูบาดวงดีนั่นแหละนะครับนี่นะครับ จะส่องมันดูใกล้ๆนะครับ กล้องไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ กำลังรอผู้สนับสนุนอยู่เหมือนเดิมนะครับนี่ครูบาดวงดีนะครับ โอ้ยทำไมมืดจังเลยนะครับนี่จะเป็นข้างหลังก็จะเป็นยันนะครับ เป็นยันของท่านนะครับอาจจะดูใกล้ๆเลยดีกว่า ผมถ่ายกลางคืนเนาะไฟนะครับ ไฟห้องนะครับมันก็จะสาดเข้ามานะครับ นี่ครับ มีลักษณะท่านนั่งสมาธิอยู่นะครับ ด้านหน้าก็จะเขียนว่าดวงดีนะครับ เป็นพระที่ชื่องามนามมงคลจริงๆนะครับ ดวงดีนะครับไปไหนก็ดวงดี ตกที่อับที่จนยังไงก็ยังมีวัตถุมงคลของหลวงปู่ดวงดี เป็นที่พึงระลึกถึงความสบายใจสบายกายที่จะได้ห้อยได้แขวนอาราธนาบูชาติดตัวนะครับว่าท่านก็ชื่องามนามมงคลนะครับ ดวงดีและเป็นพระเถระที่อายุยืนจริงๆ104 ปีนะครับ ยืนจริงๆนะครับ อายุท่านนะครับ และท่านเป็นพระที่อ่อนน้อมถ่อมตนมากในรายการที่ได้ไปถ่ายท่านไว้นะครับ นี่นำมาให้ชมกัน ใกล้ๆนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเหรียญนวะเดี๋ยวจะชมทีหลังนะครับ อันนี้เป็นรุ่นครูบาดวงดีสุภัทโทนะครับ รุ่นเมตตา 90 ก็คือจัดสร้างเมื่อท่านอายุครบ 90 ปีนะครับ ก็สวยงามมากเลยทีเดียวครับ กล่องเขาก็ดีดีนะครับมีที่จับตรงนี้ด้วยครับก็ดันเหรียญออกมานะครับ อันนี้คือเหรียญครับดูเหรียญครับ สวยมากเลยครับ เหมือนหลวงปู่มากเลยทีเดียวนะครับ ครูบาดวงดีสุภัทโทนะครับ แต่นี่เขียนว่าหลวงปู่ครูบาเลยนะครับ ด้านหลัง น่าจะเป็นทางสายกฎหมายสร้างนะครับ เป็นกระทรวงยุติธรรมสร้างนะครับ กระแสยังดีอยู่นะครับเหรียญนะครับ เพราะว่าผมก็เก็บดีอยู่นะครับ นำมาให้ชมกัน นะครับหลวงปู่แต่ท่านจะเด่นเรื่องกุมารทองนะที่ผมดูในกลุ่มพระท่านนะครับ ว่าท่านทำกุมารทองแล้ว คนเอาไปอาราธนาติดตัวนั้นนำไปใช้มีประสบการณ์มากมายนะครับ ก็จะอันนั้นเป็นกุมารเนาะแต่ว่าผมไปดูแล้วไม่มีนะครับผมก็จะมีแต่เป็นพระเป็นเหรียญของท่านนะครับ ตัวหนังสือคมชัดมากเลยนะครับ เสียดายที่มือผมไม่นิ่งนะครับ <laughs> นะครับพี่ๆโอ้นะครับ สวยงามมากเลยนะครับครูบาดวงดี ชื่องามนามมงคลจริงๆครับ ดวงดี และนี่ก็คือเหรียญอีกเหรียญหนึ่งที่สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ เป็นเหรียญ ครบรอบอายุ 96 ปีของท่านนะครับ อันนี้เป็นเหรียญนวะนะครับเป็นเหรียญนวะ ตอกโค้ดตอกหมายเลขนะครับ ผมก็อันเหรียญนี้ผมไม่ได้ห้อย แต่ว่าผมนำไปเลี่ยมกันน้ำไว้เพราะว่าด้านข้างนี่ครับ เป็นสนิมนะครับ เจ้าของเก่าเขาเก็บไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าผมก็กลัวว่าจะสนิมจะลามไปเรื่อยนะครับ ผมก็เลยเลี่ยมกันน้ำไว้กันน้ำกันอากาศนะครับ ไม่ให้สนิมมันขยายตัวนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าผมทำถูกหรือเปล่า ถ้าพี่ๆมีข้อแนะนำยังไงก็คอมเมนต์ช่วยผมหน่อยนะครับ <laughs> ผมก็เสียดายเนื้อพระนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเลข216นะครับ อันนี้เป็นเนื้อนวะนะครับ เนื้อนวะนะครับ เนื้อนวะสวยงามมากเลยนะครับมีพร้อมกล่องนะครับ ดูด้านหน้านะครับ อันนี้เหรียญครบรอบ 96 ปีนะครับ อันนี้ให้นำมาให้ชมนะครับ เป็นพระที่สวยงามมากเลยจริงๆนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าใครได้ห้อยหรือได้อาราธนาติดตัวนี่ผมเชื่อว่าน่าจะ อาจจะมีโชคมีลาภดวงดีเหมือนชื่อของหลวงปู่นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นพระเถระที่ ศิษย์เอกครูบาศรีวิชัยนะครับ ก็ถือว่าสุดๆแล้วในสายภาคเหนือนะครับ น่าจะเมตตามากเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับ นี่จะเป็นโค้ดแล้วก็216นะครับ หมายเลขนะครับ ความหมายของมานี่อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันพยายามจะถามจากผู้รู้อยู่แต่ก็ยังไม่ได้คำตอบนะครับ ว่าเหตุไฉนจึงมีม้านะครับหรืออาจจะสื่อถึงความเมตตาความอดทนก็ว่าได้นะครับ อันนี้ผมก็เล่าไปตามภาพที่เห็นนะครับ วัดท่าจำปีอันนี้ด้านหน้านะครับองค์นี้เนื้อนวะนะครับ สวยงามแล้วก็เหมือนหลวงปู่มากเลยทีเดียวนะครับ ดูครับดูใกล้ๆนะครับ เส้นตาเป็นตาเลยนะครับแทบจะเห็นขนตาเลยนะครับ <laughs> อันนี้ก็นำมาให้ชมกันนะครับภาพจะกระตุกหน่อยนะครับ เพราะว่าคุณภาพกล้องก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับ สวยมากเลยนะครับเหรียญนี้นะครับ ผมก็ เก็บไว้ดีนะครับเป็นเนื้อนวะด้วยนะครับ ก็ถือว่าหายากทีเดียวครับ เป็นรองแค่เนื้อเงินนะครับ แต่ผมไม่ทราบว่ามีเนื้อทองคำหรือเปล่าครับรุ่นนี้นะครับนี่จะเป็นกล่องนะครับ ครบรอบ 96 ปีนะครับ 2545 นะครับ วัดท่าจำปีจังหวัดเชียงใหม่ ครูบาดวงดีสุภโทนะครับ และนี่ก็คือเป็นวัตถุมงคลที่ผมได้เก็บสะสมไว้นะครับ อาจจะเป็นรุ่นที่ไม่ใช่รุ่นแรกหรือเป็นรุ่นหลัก แต่ว่าผมเชื่อว่าท่านหลวงปู่ก็น่าจะอธิษฐานจิตปลุกเสกได้อย่างเข้มขลังมากเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็นำมาชมแค่นี้นะครับผม แล้วก็นี่คือก็ทั้งหมดนะครับ ที่ผมเก็บสะสมไว้ ถึงจะมีน้อย แต่ก็มี ก็เลยนำมาเล่าสู่กันฟัง ถึงแม้จะราคาค่านิยมอาจจะยังไม่สูงมาก แต่ว่าผมเชื่อว่าพุทธคุณของท่านครูบานั้นมากมายซะเหลือเกินนะครับ โดยเฉพาะเรื่องความเมตตา อันนี้ในความเชื่อของผมนะครับ อันนี้ในความเชื่อของผม แล้วก็มีชมเท่านี้นะครับ สุดท้ายผมก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ให้การสนับสนุนช่องเราโดยการเข้ามากดรับชมนะครับ สวัสดีครับ